สวัสดีค่ะทุกคนคะ อังกฤษล็อคดาวน์รอบสองมาอีกแล้วค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ พี่แมวออกมาทำธุระก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะ เงียบค่ะ มีบางคนเท่านั้นที่ออกมานะคะ ค่ะพี่แมวต้องขอโทษด้วยนะ บางทีพูดไม่ชัดเพราะว่าใส่หน้ากากค่ะ วันนี้พาสามีมาธนาคาร ก็จะประมาณนี้นะคะ เงียบเหมือนห้างร้างเลยค่ะ เปิดเฉพาะธนาคารและก็ร้านบางแห่งนะคะ บางคนก็ปิดปาก บางคนก็ไม่ปิดนี่แหละค่ะ มันทำไมถึงยอดสูง You clean your hand, my love? Okay, it's going now. อืม
เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าไม่ค่อยมีคนเดินมากเหมือนวันปกติทั่วไปเนื่องจากล็อคดาวน์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสภาพนะคะ
ช็อปเปิดเป็นบางที่นะคะ บรรยากาศเงียบกว่าคนเดินไม่กี่คนนะคะ ล็อกดาวน์รอบสองก็จะเหมือนเมืองร้างอย่างนี้นะคะ นู่นตึกข้างหน้านู่น ตึกตรงนู้น พี่แมวเคยทำงานอยู่ ตอนนี้เขาจะทุบทิ้งแล้วค่ะ ไปเปิดที่ใหม่ นี่ผับบาร์ก็ปิดเงียบนะคะ เห็นไหมคะ ปิดค่ะ มีบางคนไม่กี่คนที่ออกมาทำธุระส่วนตัวแล้วก็ต้องรีบกลับเข้าบ้านกันค่ะ พวกเราออกมาซื้อของกันนิดๆหน่อยๆนะคะ พวกเราก็ออกมาซื้อของกันนิดๆหน่อยๆ ก็จะกลับแล้วค่ะ รีบกลับ ไปแล้วค่ะ กลับบ้านกันดีกว่ากลัวไวรัสค่ะ นี่ค่ะ ตึกที่ทำงานเก่าคิดถึงมาก แต่ไม่ได้ทำแล้วค่ะ จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะอุ้ยทำมาอยู่นี่หลายปีคิดถึงค่ะหืมอืม เราเข้ามาในห้างนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะในห้าง ขอเดินผ่านหน่อยละกันข้างนอกหนาวค่ะ สภาพก็จะงี้นะคะ เงียบค่ะ มีไม่กี่คนที่มาช้อปปิ้งนะคะ ร้านค้าก็ปิดบางส่วนนะคะ ก็พี่แมวก็พาเที่ยวแล้วค่ะ ช่วงล็อคดาวน์รอบสองนะคะ จุดต่างๆ อันนี้จะเป็นห้างใหญ่หน่อย ห้างช้อปปิ้งเกี่ยวกับอาหาร และของใช้ต่างๆค่ะ เป็นลานจอดรถ บางคนก็ให้ความร่วมมือนะคะ ใส่หน้ากากกันก็มี นะ เราก็จะไปแล้วลานจอดรถ ไปแล้วค่ะ ไปช้อปปิ้งซื้ออาหารกันต่อค่ะ อันนี้ออกมาทำธุระมาหาแบงค์ เพราะเราจะเดินทางกลับไทย เราก็เลยออกมาทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรากลับไทยเราก็ต้องไปกักตัวอีก สิบสี่ สิบห้า วันนะคะ ตามกฎข้อบังคับของ เอ่อรัฐบาลไทย ถ้าเราถึงเมืองไทยแล้วนะ เราก็ต้องไปกักตัว สิบ สิบห้า วัน สิบสี่ถึงสิบห้า วัน แล้วแต่โรงแรมนะคะ แต่โรงแรมที่พี่แมวไปกักตัวนี่ประมาณ สิบห้า วันนะคะ บางโรงแรมก็ สิบสี่ วันค่ะนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ เราก็จะไปช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ ซื้ออาหารตุนเอาไว้ ก่อนที่เราจะกลับประเทศไทยเป็นอาทิตย์อีกสองอาทิตย์เนาะ เราก็จะกลับประเทศไทยแล้วอาทิตย์กว่าๆแล้วกันนะ ก็ขอให้การเดินทางครั้งนี้ก็กลับโดยปลอดภัยทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ คิดถึงเมืองไทยค่ะ ถนนนะคะ รถก็ไม่ค่อยมีค่ะ เพราะล็อกดาวน์นะคะ ผู้คนก็ต้องระวังตัว เก็บตัวกันอยู่บ้านนะคะ ก็จะมีเฉพาะความจำเป็นที่จะออกมาช้อปปิ้งซื้ออาหารเท่านั้น หรือธุระจำเป็นกับธนาคารหรือสถานที่ต่างๆนะคะ ผู้คนก็พยายาม safe กันเต็มที่ เพราะว่ารู้ว่าล็อกดาวน์ครั้งเนี้ยมันยิ่งใหญ่นัก เพราะว่าคนติดเชื้อกันเยอะค่ะที่อังกฤษนะคะ เราก็ระวังกันสุดๆค่ะ สุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ยามเช้าเราออกมาช้อปปิ้งกันก็จะเป็นประมาณนี้นะ พี่แมวก็จะให้ดูประมาณนี้เนาะ ไม่รู้เสียงดังหรือเปล่า เพราะเช้าๆพี่แมวตื่นมาใหม่ๆนี้เสียงไม่ค่อยดีค่ะ นะคะ ก็จะพยายามตะโกนก็ไม่สุภาพเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เสียงเบาๆก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ
นี่ค่ะของช้อปปิ้งก็ให้สามีแล้วกันนะคะ ให้สามีเอาขึ้นบนลายไปแล้วกันบนสายพาน เราก็เป็นคนถ่ายค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็ช้อปปิ้งกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วมาดูกันอีกทีค่ะ
นี่ค่ะช้อปปิ้งของพวกเรา ตุนไว้แค่สองอาทิตย์ค่ะ น้ำนี่ตุนเยอะหน่อยเพราะดื่มกาแฟกันเยอะนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีกระดาษทิชชู่แล้วก็ไข่ค่ะ ค่ะ ช่วงล็อคดาวน์พี่แมวก็เอามาโชว์เท่านี้เนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เพื่อจะทำคลิปต่อไปค่ะ ช่วงนี้ก็หยุดไปนานเนาะมีธุระต้องแพ็คของกลับไทยค่ะ เดี๋ยวติดตามต่อค่ะ